ได้ยินไม่ว่าจะใคร
มันคนร้องไห้
สั่นเป็นไก่เลย
ตั้งใจกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไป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 วิ่งนะวิ่งจังหวะนี้ไป ไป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 
น้ำแข็งหน่อย
วานะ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 ไปฮะ
เฮ้ยวอลผิดทางโอ้โหจบละโอ้โห โอ้โห
ชอบช็อตตะกี้ว่ะ <laughs> ช็อตตาน้ำแข็ง
จงทำดี จงทำดี จงทำดี
ใครเรียนลูกเสือมาวะ
ปวดหัว
สวัสดีค่ะคุณกุติคะ
สวัสดีคนดูทั้ง สี่ร้อย คนด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะฮะไปกดไปกดไลค์เพจ RIJIPORT นะฮะเพจนักอุไม่ต้องกดนะฮะ
สุดยอดครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม ถ้ามาดูเพจหน้าอูฐบ่อยๆก็จะได้เห็นการเคี้ยวน้ำแข็งนะครับ